สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับจิตเฮาส์ค่ะ ตอนนี้จะเป็นเรื่องของไอเดียที่สร้างรายได้จากสิ่งที่รักนะคะ ของเราอะค่ะที่บ้านเราก็ในช่วงฤดูหนาว เราก็จะมีการปลูกมะเขือเทศนะคะ ก็จะเป็นมะเขือเทศที่เราทานผลสดนะคะ ก็จะเป็นแหล่งที่มาของรายได้ส่วนหนึ่งของเราอะค่ะ ปีนี้ของเราจะแยกเป็นปลูก นอกโรงเรือนแล้วก็ปลูกในโรงเรือนนะคะ มาดูกันนะคะว่าไอเดียของเราเป็นยังไงค่ะ
นี่ค่ะฝั่งนู้น เราจะปลูกมะเขือเทศที่อยู่นอกโรงเรือนนะคะ จะติดตัวบ้านนิดนึง แล้วก็ด้านนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศที่ปลูกในโรงเรือน โรงเรือนเหมือนกับการกางมุ้งให้อะค่ะ อันนี้ก็เป็นตาข่ายมุ้งธรรมดานะคะ ที่เขาใช้กันทั่วไปไม่ได้ถี่มาก ข้างในก็ เป็น พลาสติก หลังคาโรงเรือนอันเดิมอะค่ะ ประตูก็ง่ายๆ ปีนี้ปลูก100 กว่าต้นนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นสีแดง สีเหลือง ด้านนู้นก็จะเป็นคาสี คือจำสีไม่ได้ว่ามันเป็นพันธุ์อะไร ก็เลยแยก อีกฝั่งหนึ่ง ตอนนี้ ได้เวลาจะต้องแต่งลำต้น ให้ตั้งตรง แล้วก็ให้เป็น เหลือแต่กิ่ง ตรงกลางอย่างเดียวนะคะ เดี๋ยวเราต้องลิดแขนงทิ้ง แล้วก็เอาเชือกมาผูก เพื่อให้มันไต่เชือกขึ้น ข้างบนหลังคาที่เราเตรียมไว้นะคะ เพิ่งปลูกได้1 สัปดาห์ค่ะ ก่อนลงปลูกเราก็ต้องเตรียมการอนุบาลไว้ในกระถางเล็กๆของเรา แล้วเราถึงจะมาลงในกระถางใหญ่นะคะ อันนี้ไม่มีสูตรตายตัวแต่แล้วแต่ว่ามันเป็นเทคนิคของใคร ของบ้านเราช่วงนี้เราปีนี้เราเลี้ยงแหน่ เราก็เลยเอาแหน่มาลดด้วยเพื่อบำรุงดิน เพราะว่าแหน่จะมีไนโตรเจนสูงเนี่ยค่ะ ให้เป็นปุ๋ยให้ด้วยแล้วก็ช่วยเก็บกักความชุ่มชื้นของดิน ในกระถาง อันนี้ก็เป็นมะเขือเทศที่เราเตรียมอนุบาลไว้จะไปลงในกระถาง เพราะยังมีกระถางว่างอยู่ รอให้รากมันเดินอีกสักนิดนึงต้นโตอีกสักหน่อยนะคะ ให้ลำต้นมันแข็งแรงเราถึงจะไปลงในกระถาง ตรงนั้นตัวนี้เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง อันนี้ตัวขยายค่ะ เพิ่งขยายจาก มันใกล้จะหมดแล้ว อันนี้รอปลูกนะคะ มุ้งก็เป็นมุ้งเก่าเพราะว่าที่ใส่มุ้ง ส่วนหนึ่งก็เป็น เรื่องแมลงแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือปีก่อนเราเจอลูกเห็บมาค่ะ เราก็เลยกางมุ้งให้สักหน่อย เดี๋ยวถ้ารอบหน้านะคะเราอัปเดตเรา เริ่มการไต่เชือกนะคะเราก็จะมาสาธิตให้ดูกันว่านะคะว่า มะเขือเทศไต่เชือกนี้เรากันทำกันยังไงนะคะ คลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ